ได้เลยฮะวันนี้ยี่สิบสามสาขาแล้ว
ใช่แล้ว
จากจุดเริ่มต้นจากพระพิฆเนศองค์นั้นนะ
ค่ะ
เพราะเขาคิดว่าเขาบูชาพระพิฆเนศชีวิตก็ตกแบบตกตกขึ้นขึ้นตกตกชีวิตมนุษย์อะเนาะ
ใช่ค่ะพี่มด
จนวันหนึ่งพระพิฆเนศบอกเฮ้ย ทำสิ่งที่เราถวายพระพิฆเนศสิ ก็คือนมเปรี้ยว
น่ะโยเกิร์ตนม
โย
อืม
เปรี้ยวเนี่ย
เกิร์ตนั่นแหละ จนวันนี้นะฮะ ยี่สิบสามสาขาเข้าไปแล้วนำเข้าจากออสเตรเลีย
ค่ะ
เป็นตัวแม่ในเรื่องของการมูเตลู ขอต้อนรับกิฟจากคูมิ Drinking Yogurt ฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
แล้วเชื่อไหมเมื่อหลายปีที่แล้วคุณ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ะ
แม่ก็เป็นพี่
ค่ะ
สี่
มดดำบุ๊คโกะแล้วก็เป็นเอม
ฮะ
แล้วก็พี่
มี่
สี่ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ก็จะเป็นเซตนี้เหมือนเดิม
ใช่
ดวงสมพงษ์
เลยอ่ะ ใช่อืม
ปรากฏธุรกิจจะเริ่มจากความเชื่อองค์พระพิฆเนศ
ใช่ค่ะพี่มด
อีกสักครั้งหนึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาสี่ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
เหตุการณ์นี้เป็นยังไงอีกครั้งหนึ่งวันนี้มาเล่ากัน
ค่ะสวัสดีค่ะก็คือกิฟอะชอบพี่มดดำเป็นทุนเดิม
อืมอืม
อ่า
อยู่แล้วแล้วก็ เหมือนมีปัญหาชีวิตอะค่ะแล้วก็แบบเหมือนองค์พ่อช่วยให้ผ่านพ้นปัญหาไปได้
ค่ะ ในตอนนั้น
ในตอนนั้นคือแบบไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้วอะแล้วก็มา
ตอนนั้นขนาดนั้นเลย
ใช่พี่มด
อยู่ที่ออสเตรเลีย
ใช่เพราะมันมีปัญหาเรื่องวีซ่าปัญหาเรื่องธุรกิจมันหนักมากค่ะก็เลยแบบไม่ได้เคยเชื่อเรื่ององค์พ่อเลยแล้วก็ไม่ได้ชอบด้วยคือลบหลู่เลยอะค่ะ
มันเครียดมาก หลายอย่าง
แล้วกิฟอะเปิดตอนนั้นดูมูไนท์ดูพี่มด
อ่า
ค่ะ
แล้วก็มีคุณเชนมาออกแล้วคุณเชนบอกว่าคุณเชนก็ไม่เชื่อเลยแล้วสุดท้ายคุณเชนมาเชื่อน่ะชีวิตคุณเชนก็เปลี่ยนไปตอนนั้นน่ะกิฟคิดในใจว่าถ้าดูมูไนท์อันเนี้ยเสร็จอะกิฟคงผูกคอตายแล้วอะคือเหมือนแบบคิดไว้หมดแล้วว่าจะแบ่งเงินส่วนนี้ให้ใครให้ใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อื
คือทำการบ้านเอาไว้ละ
ม
ใช่ทำกันบ้านไว้หมดแล้วเราก็เลยแบบนึกถึงน้องชายน้องอะเอาองค์พ่อมาให้แต่แต่ก่อนเราไม่นับถืออะเราก็แบบ
ค่ะ
อ๋อ
ฉันไม่
ไม่
อยู่ดีองค์
เอา
ได้ดูแล
พระพิฆเนศก็มาเอง
ใช่ค่ะน้องเอามาให้น้องบอกว่าคนทำธุรกิจแต่พี่เขาต้องนับถือองค์พระพิฆเนศ
วางไว้
อืม
เราก็บอกว่าเราไม่นับถือช้างนะ คือเราก็แบบเหมือนตอนนั้นอะเรา fierce มากอะเหมือนเราประสบความสำเร็จ
ปากพูดไปตอนนั้น อืม
ก็คืออยู่เมือง
ค่ะ
สุดๆอะ
นอกอ่ะ
ใช่เราแบบมีสามร้านอะแล้วร้านเราขายดีหมดอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
อยู่ๆชีวิตพลิกเลย
ค่ะ
คว่ำเลยอะพี่มด หนูก็เลยแบบเดินไปหน้าห้องน้องชายอะไม่กล้าเปิดเข้าไปด้วยนะก็แบบก้มลงกราบว่าเราอะชอบพี่มดมาก
อืม
คือแบบวันเนี้ยไม่ตายอะเพราะพี่มดนะ
โอ
อืม
เออพูด
้
อย่างเงี้ยใช
ตอนนั้นนะ
ตายแล้ว แล้ว
่แล้วแบบ
เออเออ
ถ้าองค์พ่อมีจริงอ่ะก็ขอให้สร้างปาฏิหาริย์ขอสามอย่างซึ่งสามเรื่องเนี้ยมันไม่มีทางเป็นไปได้อ่ะ
หนึ่งคือ
หนึ่งขอให้ได้เงินคืนมาถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณห้าล้านอ่ะ
โอ้โห เยอะนะ
เออ
เยอะมากค่ะสองขอให้ได้วีซ่า
เรื่องเออเรื่องวีซ่าจำได้อ่า
ใช่แต่วีซ่านี่มันแบบ
มันก็ยากเหมือนกัน
กว่ามันไม่ไม่เธอเออ
ทนายบอกว่าศูนย์เปอร์เซ็นต์อ่ะ
จริง
คือหนูแบบ
อ๋อ
ไม่มีทาง
คือที่มันจะได้ไงอยู่
ที่มันจะได้อยู่ต่อเออ
แบบลอง
ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องที่สามคือเรื่องครอบครัวคือเราแบบ ตีกันทุกวันอะอืมไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายภายในเดือนเดียวได้กลับมาหมดเลย
จนไม่ไหวแล้ว
ทั้งสามอย่างเลย
อื ม
คือหนูอะ
คือพระพิฆเนศเวลาเขาบอกจะช่วยเขาบอกจะต้องเจอปัญหาหนักๆก่อน
ใช่ค่ะพี่มดคือหนูบินกลับไทยอะวันที่หนูบินอะทนายบอกว่า
อืม
คือศูนย์เปอร์เซ็นต์ในการกลับมานะยูจะไปไหมหนูอะไปเพราะว่าแม่บอกว่าองค์พระพิฆเนศที่หนูเช่าอะมาถึงบ้านแล้วกิฟเนี่ยองค์พ่ออะมาถึงบ้านแล้วไม่รู้แม่ก็ไม่ได้นับถืออะค่ะกิฟก็เลยดูทางโทรศัพท์บอกว่าถ้าเกิดมีจริงอะ
เออ
กิฟจะบินกลับไปนะแต่กิฟต้องรับ
อืม
ได้กลับมาอีก
ท่านกลับมานะ
อ่าอ่า
เออ
สุดท้ายได้กลับมาค่ะ
อ
ได้รับท่านกลับมาอยู่ที่ออสเตรเลียจริง
ืม
ก็คือทนายเป็นคนจีนอะทนายบอกว่าฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเรื่องแบบนี้มีจริง
ๆเออ
แล้วก็ให้หนูเช่าพระพิฆเนศให้
อ๋อ
เผื่อ
มาให้เขา
เขาด้วย
เขาด้วย
มาให้เขา
ด้วย
ใช่ค่ะ
ด้วย
อ๋อทนายก็ไหว้พระพิฆเนศ
อ๋อ
ทนายคน
ทนายคน
ไปด้วย
ใช่คน
จีนด้วยนะ
จีน
จีนค่ะใช่ค่ะใช่
ทนายเป็นคนจีนด้วยนะคุณผู้ชม
อ๋อเหรอปรากฏก็เลยเชื่อว่าอ้าวในที่สุดธุรกิจนี้ก็คือว่า จะทำอะไรดี
ใช่แล้ว
คราวนี้โอเคเอาอยู่ออสเตรเลียแล้วจะทำมาหากินอะไรดี
คือตอนนั้นน่ะพอเราเริ่มกลับมาแบบตั้งตัวได้ปีสองปีอะค่ะแล้วเราก็ทำเกี่ยวกับเนื้อสัตว์แล้วเราก็แบบมูแบบมูแบบนอนกับองค์พ่อเลยอะคือ
ชุดหนัก
<laughs> หมูชุดใหญ่
คือเอาท่านอยู่ห้องนอนเลยอะ
ถ้าอยู่ตรงนั้นเราก็นอนตรงนั้นเลย
นอนตรงนั้นเลยนอนเฝ้าท่านทุกวันคือเชื่อโหหัวนี่มีแต่กลิ่นกำยานอะไรเงี้ยค่ะคือแบบไหว้ทุกวันเราก็เลยว่าองค์พ่อถ้าหนูทานมังสวิรัติไม่ได้หนูขอธุรกิจอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องมีเนื้อสัตว์ได้ไหมเพราะทุกวันเนี้ยเราร่ำรวยมาจริงแต่ว่ามันมาจากเนื้อสัตว์ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะแต่แค่ว่าเราอ่ะทานมังไม่ได้เลยก็เลยขอแล้วก็อยากกลับมาอยู่เมืองไทยแต่ถ้ามาเปิดร้านที่เมืองไทยอ่ะเราสู้ใครไม่ได้แน่นอนเพราะว่ารสชาติมันคือขายฝรั่งอะค่ะ
พอเชื่อแล้วอ่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อืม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 
มันสุขภาพอ่ะพูดง่ายๆมัน healthy อ่ะ
ใช่ใช่ค่ะก็เลยแบบได้ธุรกิจนี้มาอยู่ๆเด็กที่ร้านอ่ะเขาก็ซื้อโยเกิร์ตกันมาทานแต่หนูอะเป็นคนกิ๊บไม่เป็นคนไม่ทานโยเกิร์ต
ค่ะ
อืม
แต่เขาเอามาให้เราเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดื่มง่ายว่ะมันไม่ใช่โยเกิร์ตตัก
อ๋อ
ไม่ใช่เออใช่ไม่ใช่โยเกิร์ตที่เรารู้จัก
ใช่ค่ะ
อ๋อมันเป็นเครื่องดื่มโยเกิร์ตน่ะ
กันมา
ใช่มันดูดแล้วก็มันก็อร่อยแล้วกิ๊บอะก็เป็นคนอ้วนง่ายมาก
อืม
ค่ะ
คือเด็กอะเขาก็กินชาไข่มุกมั่งกินอะไรคือมันอร่อยอะเนาะทุกอย่างแต่อันเนี้ยพอเราดื่มเรารู้สึกว่าเฮ้ยแคลมันน้อยมาก
มันดู healthy ด้วย
ก็เลยแบบมัน healthy ด้วยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเมืองไทยมันยังไม่มี
อืม
ก็เลยกลับมาพร้อมธุรกิจนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็นั่นแหละจนได้แบบเป็นธุรกิจ
ค่ะ
อืม
เดือนแรกปุ๊บคนไปต่อคิวกินกันแบบงงๆ
ใช่ค่ะ
เพราะปกติเราจะต้องไปซื้อเฟรนชงแฟรนไชส์
ใช่ค่ะ
ที่ทำเอง
หนูอะซื้อแฟรนไชส์มาเป็น
อืม
original เลยที่ซื้อมาเป็นเจ้าเดียวของประเทศเลยนะคะที่ซื้อแฟรนไชส์จากออสเตรเลียมา
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
ก็คือมันเป็นร้านอยู่ที่ออสเตรเลียนั่นแหละ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ภูม
ก็คือเอามาที่นี่เลยเพราะเขาจะมีแต่สูตรเราจะต้องมาปรับเอา
ิ อืม
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่ามูแล้วต้องมูให้สุด คุณก็เลยเชื่อว่าธุรกิจเนี้ยพระพิฆเนศ
พระพิฆเนศค่ะยืนหนึ่งเลยแล้วพอมาผ่านช่วงโควิดพอมาแฉปุ๊บตอนแรกอะไม่คิดว่าจะขายแฟรนไชส์เลยกะว่ามาเปิดไปเรื่อยๆแล้วพอมาแฉปุ๊บคนติดต่อมาเยอะมากเราก็คือขายแฟรนไชส์
มาแฉนี่มาขอพ่อได้ไหมคะ
ไม่ขอไม่คือนางอ่ะ ก็คือง่ายๆนางไม่ได้คิดจะขายแฟรนไชส์เพราะนางทำไม่ไหว
อืม
ค่ะ
อืม
เพราะมันจะต้องสั่งจากออสมันไม่ได้เอานมเปรี้ยวบ้านเราไง
ค่ะ
ทุกอย่างวัตถุดิบ
ปรากฏมาออกแฉปุ๊บ คนโทรมาขอซื้อแฟรนไชส์กันเต็มไปหมดเลย
ใช่ค่ะก็ไปมูบ้านพี่มดอะค่ะ <laughs> ที่พี่มดให้หลวงพ่อวิริยะ
โอ้พี่โมนาโรดอ่ะ
มาสวดให้หลังจากนั้นชีวิตก็ดีขึ้น
อ๋อพระสังฆะ
อ่
ใช่ค่ะ
ใช
พระสัง
อื่
หลว
า
ม
งพ่อไม่อยู่แล้วนะเธอ
ใช่ค่ะหนูก็ไปมาค่ะ
อืม
หลวงพ่อไปแล้วเนาะ
อืม
อืม
เออหลวงพ่อสังฆะไง
ใช
ใช่ค่ะ
่
ตอนนั้นเลิศก็เลิศจริง
โห อันนั้นละปังจริง
ๆนะ
จำจำได้ไหมหลวงพ่อสังฆะ
แล้ว
น่ะ
ค่ะ
ปรากฏว่าหลังๆช่วงที่เราไปถ้ำนาคาบ่อยๆนางดูรายการ ฉันก็ไปฉันว่าฉันไปไม่เกินสี่ห้าครั้งแล้วมโนนเนาะ ถึงไหม
กินไปกี่ครั้ง
สี่ห้า
สิบห้าค่ะ
ของเธอไป
ฮะ
นางไปสิบห้าครั้ง นางขึ้นจากหนู
ขอโทษนะไปกี่ครั้งนะ
สิบห้าค่ะ
โอ้แต่ละฉันว่าพวกเราฉันจะไปเยอะกันเยอะแล้วสี่ห้าครั้ง
อ๋อ
สิบห้าค่ะ
สิบห้าครั้งเธอปีนยังไงน้องเธอปูดไหมเนี่ยฉันขอดูหน่อยสิ
กิฟว่าจริงๆกิฟไปมากกว่าสิบห้าอีกนะ
ไม่แล้วไปตอนที่แบบว่ายังแบบขึ้นลงหกชั่วโมงใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่มดก็ไปหลังพี่มดอ่ะพี่มดไปวันเนี้ยหนูไปอีกวันหนึ่งเลยอ่ะ
ยังไม่ลงบันไดอ่า
เออ
คือหนูก็ไม่รู้ดวงสมพงษ์อะไรขนาดนั้นอ่ะคือพี่มดกลับปุ๊บอีกวันหนูก็ไป
ที่รู้ไม่ใช่เลยนะ ไกด์บอกคุณมดดำกับคุณแจ็คก็เพิ่งมาเขาคุณบุ๊คโกะเอออย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
สิบห้าฉันว่าฉันไปทั้งหมดไม่เกินเกินห้าครั้งอะ สี่ห้าครั้งนางไปสิบห้า
สิบห้าแล้วเขาบอกไงเมื่อกี้เกิดนะคะพี่มด
หนู หนูเอาฟังนะลูกมูที่ดีต้องทำมาหาแดกถูกต้อง
ค่ะ <laughs>
อ่ะ
ไม่ใช่วันวันหนึ่งนั่งไหว้พระไหว้เจ้าสวดมนต์ขอพญา
เออก็ต้องทำงานด้วยอ่
ไม่ช่วย
ใช่ค่ะ
แต่นางก็ทำไงนางเลย
า
ท
ปังขนาดเนี้ย
ถูกแต่ถ้าสมมติวันหนึ่งโอ้พญานาคช่วยให้รวยหน่อยพระพิฆเนศช่วยหน่อยเขาไม่ช่วยหรอก แต่ถ้าอย่างเงี้ยเราทำด้วย
ำใช่ค่ะ
ทำไมอยู่ดีไปถ้ำนาคาสิบห้าครั้งหนูไปทำอะไร
ก็ช่วงโควิดอะค่ะพี่มดหนูก็ตามเ
อ๋อเจอปัญหา
ก็
จอ
แน่นอน
สโลเนาะ
ปัญหาโอ้โหแบบปัญหาแบบทั้งชีวิตด้วยหลายๆสิ่งเลยก็เลยตามรอยพี่มดแต่จริงๆอะหนูไม่เชื่อเรื่องพญานาคนะคะคือไม่เชื่อเลยแต่ไปเพราะว่าพี่ปาล์มอะ
อืม
เอาอีปะ
ไป
เออ
อ่า
ก็เลยไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอไปปุ๊บ มันแบบ มันเจอเรื่องหลายอย่างมากที่เราคิดว่ามีจริงถ่ายรูปแล้วติดมั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่มดแต่ไปแรกๆอะห้าครั้งแรกหนูไม่ได้อะไรเลยนะ
ไม่มีอะไรเลยเกิดขึ้น
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแต่เราถือว่าแบบเฮ้ยถ้าท่านเห็นเราบ่อยๆอ่ะอาจจะเมตตาไง
อื
ก็จริงๆก็คิดอย่างนี้จริงๆนะ
ใช่ค่ะ
มอืม
คือ
เวลาไป
อืม
บากบั่นไง
ฉันชอบไปขอแล้วฉันต้องไปมองหน้าแล้วฉันพูดชื่อ
อืม
ใช่ค่ะ
จริงนามสกุลจริงบอกหน้าอย่างนี้นะคะถึงจะทำมาหลายรอบก็ได้แบบนี้
เออต้องบอก
อ๋อต้องมา
ค่ะอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
บ่อยๆพญานาคจะได้จำได้
ใช
เนี่ยคิดเหมือน่กันจริงๆเธอฉันคิดเหมือนเธอเลยจริงๆ
คนขอเยอะอ่า
ต้องบากบั่นอะบากบั่นนิดนึงแล้วก็ปีนปีนแล้วปีนอีกปีนแล้วปีนอีก
สิบห้ารอบไปไหมล่ะ สิบห้ารอบ
<laughs>
พี่มดแต่ได้จริงนะได้ตามพี่มดเลยอะแต่เราต้อง
เก่งจริง
พอไปรอบที่หก
ทำด้วย
ได้รอบที่หกกับรอบที่รอบรอบห้ารอบไม่ได้
รอบได้ที่ที่หก
ฉันน่ะเคยขึ้นไปจริงๆอ่ะ
อืม
ค่ะ
สองสามครั้งไม่เกินอ่ะ
อืมแต่บุญหนูน้อยหนูต้องแบบขยันนิดนึงหนูก็เลยแบบ
หรอ
ไปรอบที่หกไปรอบที่หกนี้คือแบบข้ามจากเกาะดอนโพมาที่ฝั่งได้เลยแต่ไม่ได้เกี่ยวกับอันนี้นะคะได้อีกธุรกิจหนึ่งคือเป็นออเดอร์จากเมืองนอก
เออ
ทำแบบพวก cosmetic ด้วยค่ะ
ก็คือเออ
เอาหรอ
ใช่
เออ มันก็เลิศ
ก็เลยเหมือนแบบ
ก็ปรากฏว่า
นะ
อยู่ดีธุรกิจก็ฟื้นขึ้นมาซะอย่างนั้นน่ะ
ใช่ ตอนนั้นคือออเดอร์ใหญ่เลย
อืม
คือแบบพลิกชีวิตเราเลยอะค่ะ ก็แบบโหเชื่อเลยว่าท่านมีจริง คือหนูอะไปรอบเดียวกับคุณพลอยชิดจันทร์วันนั้นอะไป
อ่า
ไปกับพี่ผู้ใหญ่ แล้วพี่ผู้ใหญ่พาคุณพลอยไปมู แล้วพี่ผู้ใหญ่บอกว่าโหน้องกิฟเนี่ยมาบ่อยมาก แล้วเป็นลูกรักปู่เลยนะ ขออะไรก็ได้ แต่จริงๆอุ้ยฉันไม่ได้อะคือรู้สึกแย่แบบ
อืม
แต่เราก็ไม่โกรธ
เออ
พอไปถึงดอนโพหนูก็แบบปู่ถ้าปู่มีจริงอะ ขอให้หนูได้ค่ะหนูอายอายอะคือหนูอายเขาอะ
เออหนูไม่ได้หนูอายเขาหนูจะพูดอวดยังไงเลยอ่ะ
ใช่ คือตอนที่พี่ผู้ใหญ่บอกว่าบอกคุณพลอยชิดจันทร์สิครับว่าว่ายังไงได้ คือหนูที่ทำหน้าแบบเอ๊ะใจเย็นนะยังไม่ได้เลยเลยอ่ะ
กูยังไม่เห็นได้อะไรเลย
เออ
ไม่กล้าบอก
แล้วแล้วแต่เขิน
เขินเหรอ
อ่า
มากค่ะ
ไม่ผู้ใหญ่เอาผู้ใหญ่บอกอ่าหนูหนูอธิบายสิ
ใช่ค่ะ
มาหลายๆรอบแสดงว่าต้องได้หมดแล้วธุรกิจ้แต่ความจริงคืออะไร
ต้องได ไม่ได้เลย ไม่ได
ไม่
กูไม่
มา
ได้
จะได้เลยมา
้
มา มามารอบที่หกแล้ว
ก็คือหนูอายละ
คือหนูไปแบบ หนูไปจนบึงโขงหลงเขาไม่อยากจะรับหนูอะเพราะว่าหนูถวายไข่ทีเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สองพัน สองพันใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาไม่อยากจะต้มให้แล้วอะแต่เราไม่ได้อะไรนะ
เพราะฉันไปบ่อยแล้วก็ฉันต้มเอะอะเจ๊คนนี้มารับสองสองพันใบเ
เดือนหนึ่งไปสองรอบอะพี่
เจ๊กิ
ขาน่าจะ
มดจัด
ฟเจ๊กิฟ
ดีใจนะมีอาชีพอ่ะ
บวงสรวงใหญ่
เจ๊กิฟ
ไม่ได้เลยเลย ไม่ได้เลยเลย
เออ
เขาก็คิดว่าเรามาแก้บน
ใช่แต่จริงๆไม่ได้อะไรเลย
เพราะเราได้แต่ความจริงกูต้องไหว้ตลอด
ไม่ได้เลยคือแบบลง
เพราะกลัวพญานาคลืม
กลัวพญานาคลืม
บางทีหนูจะต้องหาหมอด้วยลูก
วะ
จริงพี่มดแต่ว่าสุดท้ายได้นะ
สิบห้ารอบ อ๋อแต่เขาได้ไงความ
รอบที่หก
ได้รอบ
ปรากฏ
ขยัน
ไง
บทจะ
ที่หก
น่ะ
ก็ปรากฏบทจะให้ตุ้มคือให้เลย
คือแบบพูดที่ดอนโพนั่งข้ามเรือมาเลยจ้า message ดัง WhatsApp WhatsApp เพราะว่าติดต่อกับ
อ่า WhatsApp ต่างชาติต้องเป็น WhatsApp อย่างเดียว
ต่างชาติต้อง WhatsApp ตึงๆ ฉันเอาออเดอร์อยู่ โอ้โห
Confirm
พี่มด หนูนี่แบบ
ตอนนั้นชีวิตพลิกเลย
พลิกเลยแล้วก็แบบพี่ผู้ใหญ่อะ
หลักอะไรตอนนั้นได้หลักอะไร
โอ้ยหลักหลายล้านอยู่ค่ะ
หลายล้าน
เออ
เป็นหลักสิบ
ไอ้ที่เราไหว้มาห้าครั้งมีพลังที่จะไหว้ต่อแล้ว
ก็เกือบ เนี่ยค่ะตอนเนี้ย
ครั้งที่หกได้
ฉันพูดตรงๆเลยนะ
ค่ะ
ครั้งที่หกเธอแทบจะว่ายน้ำกับประเกาะดอนโพเองเลยอ่ะ
นี่พี่พี่ปุ๊กโกะคือว่าแบบคุณพลอยชิดจันทร์กับพี่ผู้ใหญ่อะนั่งเรือมาตามหนูใช่ไหมคะหนูตะโกนหนูได้แล้วนะคะเดี๋ยวหนูบอกค่ะอย่างนี้
สวนสวนสวน เออ
เออ
เลย
เชิญเลยแต่ตอนแรกคือหน้าเหลือสองนิ้ว
เออ บอกเคล็ดลับเลย
ใช่ค่ะพี่
ตอนแรกหน้าเหลือสอง
อ่
มดจริง
นิ้วไม่กล้าบอกกู
า
ไม่
จริงเหรอ
ยังไม่ได้เลยอ่ะ
กล้าบอกจริงพี่มด
จนในที่สุดก็เลยไปสิบห้ารอบ
ก็ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ไปจนแบบสนิทกับพี่ผู้ใหญ่ไปตั้งแต่แบบว่าศาล
จนผู้ใหญ่ลงสสแล้วอะ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่เซเว่นมีแค่หนึ่งเซเว่น
เออ
โอ้โห
คือตอนนี้มีอเมซอนมีทุกสิ่งทุกอย่างเลย
แต่ก่อนมีบะหมี่เกี๊ยวแค่ร้านเดียว
เดี๋ยวนี้ของกินเยอะมาก
ต้องต่อกันน่ะ
ใช่ค่ะ
เนาะ
อืม
เธอก็เห็นตีกันมา
จนในที่สุดวันนี้นี่คือหนูก็เลยเชื่อมูแล้วรวยแต่มูแล้วต้องทำมาหากิน
หูแล้วรวยค่ะ ต้องทำค่ะ
จริงต้องทำมาหากิน
จนวันนี้ไอ้คูมิเนี่ยกลายเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบว่าดังไปแล้วอะ
ค่ะ
ตอนนี้ตอนที่มารายการเรามีแค่ห้ารสชาติ
มีประมาณสิบกว่ารสชาติแต่ว่าตอนนี้มี
ตอนนั้น
ตอนนี้
สิบเจ็ดรสแล้วค่ะ
สิบเจ็ดรส
สิบเจ็ดรสชาติ
แล้วก็มีสมูทตี้เข้ามาด้วยอะค่ะพี่มด
อืม อื
อ๋อนั่นไง
บางท่านเขาก็อยากทานเป็นผลไม้
ม
แต่ว่าเห็นว่ามีรสใหม่ล่าสุดวันนี้เพิ่งออกก็เอามาที่แฉเลยนั่นก็คือรส
น้อย ใช่ค่ะรสลำไยค่ะตอนนี้เป็นกระแสก็เลย
ลำไยแม่
ไหนขอดูดิไหน
นำพี่มด
ลำไยเป็นไงอ่ะ
รสมันเป็น
เดี๋ยวให้
เนี่ย
ความพิเศษเป็นยังไงครับ
เดี๋ยวให้ปั่นเลยได้ไหมคะพี่มด
ปั่นลำไยมา
ไปเลยไป
ปั่นเลยปั่นเลยขอชิม
สามแก้วเลยค่ะลำไยสามแก้วเลยค่ะ
นะฮะ
อืม
ขอชิม
ปรากฏว่าตอนนี้อ่ะไปดูซิมีรสอะไรบ้างอธิบายปุ๊บ
อ่ะรีบปั่นเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ก่อนฟัง
อ่ะตอน
อ่า
เดี๋ยวเราเริ่มรสแรกเลยดีกว่าค่ะไหนคะนี่ค่ะ
ข้าวเหนียวดำค่ะ
อุ้ยข้าวเหนียวดำนี่
ข้าวเหนียวด
ที่เป็น signature เลยก็คือเป็นข้าวเหนียวที่มาจากทางเหนือนะคะ
ขายดีอร่อย อ่า
อืม
ข้าวเหนียวก่ำดำเนี่ยเนาะใช่ไหมอันนี้อร่อยเธอ
ใช่ค่ะข้าวเหนียวดำอร่อยมาก
ำเหรอ
มันก็จะ
มาชิม
มันก็ได้พลังงานแล้วก็ไม่ไม่อ้วนด้วยอ่ะต่อค่ะ
มันกรุบกรุบ แล้วก็มีรสแก้วมังกรกล้วยค่ะอันนี้ก็ healthy
อ๋อนั่นคือแก้วมังกร
อันนี้คือแก้วมังกรกับกล้วยยังไงก็ไม่ไม่อ้วนเนี่ยแก้วมังกรกับกล้วยเนี่ยนะเออ
healthy นะ healthy
แล้วก็อันนี้รสเผือกค่ะ เผือกเนี่ยเราเป็นเผือกทำเอง
เธออยากได้รสไหนคุณมี่แก
ข้าวเหนียวดำสิคะคุณ
เอาเอาเลยเอาเลยค่ะอืม
ของอ้วนเท่านั้นค่ะ
ขอบคุณขอบพระคุณค่ะ
ต่อไปเลยค่ะ
แล้วก็อันนี้รสเผือกนะคะ
ต่อไปเลยค่ะ
เผือกเนี่ยเราก็กวนเอง
เผือก เผือกกวนรสอันนี้ดีอืม
นี่ข้าวเหนียวเห็นไหมคะข้าวเหนียวเราจะแบบนิ่มๆเลย
ข้าวเหนียวรสอันนี้ข้าวเหนียว รสข้าวเหนียวรส
แล้วก็อันนี้เป็นรสมะม่วงค่ะ
อ๋อรสมะม่วง
หน้ามะม่วงต้องกินชื่นใจเออ
มะม่วงสด ใช่ค่ะ
อร่อยอ่ะ
นะ
แล้วก็ refresh อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่บวกกับอ่าบลูเบอรี่ค่ะ
โอ้อันนี้ดีอันนี้ก็ดี
อ๋ออันนี้คืออะไรนะ
สตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่
สตรอเบอรี่บวกบลูเบอรี่
ก็คือเอาสตรอเบอรี่สดกับบลูเบอรี่สดอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย
แม่
ใช่ค่ะ
เอามาผสมกันเลย
ถูกต้องค่ะ
โอ้ยรอดอ่ะ
แล้วก็อันนี้จะสำหรับคนที่ชอบ healthy สุดๆเลย คือเสาวรสค่ะ passion fruit
อันเนี้ยเปรี้ยวๆบอกเปรี้ยวๆสดชื่นแม่ passion fruit ค่ะแม่อืม
แล้วก็อะโวคาโดค่ะขายดีมาก
นี่อะโวคาโด อันนี้คือรส
เราใช้ Hass เท่านั้นนะคะ Hass อะโวคาโด
นำเข้า
นำเข้าค่ะ
เอาเป็นอะโวคาโดนำเข้าจากออสเตรเลีย
อันนี้เหมาะกับฉัน
ใช่ไหมฮะ
นิวซีแลนด์ออสเตรเลีย
อืมอืม
คือ
เท่านั้น
อืมอืม
คือจะพอแล้วลูกพอแล้ว
คุณกิฟต์คุณกิฟต์ถามหน่อย
ค่ะ
healthy อย่างแก้วเนี้ยแบบชื่นชอบข้าวเหนียวดำเนี่ยกี่แคล
กี่แคล มีตารางแคลให้เลยค่ะ
นี่ไงเขาบอกเขาบอกแคลนะเธอนี่
อืม
สองร้อยแปดสิบสามเอ๊ะแปดสิบสามแคลค่ะ
ว้ายอร่อยด้วยอ่ะ
สองร้อยไปสามแคล ฉันชอบอะโวคาโดมากๆเลย
อะโวคาโดกี่แคลคะพี่
สามร้อยสามสิบเก้าแคล
อืม
ฮะหนูหนูคะ
เลิศ
หนูแดกยำทีละห้าจานมันไม่ได้ซื้อไม่ได้
อ่า
สามร้อยนี่อะโวคาโดก็ต้องนำเข้าจากออสเตรเลียแล้วก็
ใช่ค่ะ
ใช่นิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์เท่านั้นค่ะ
มันแตกต่างจากอะโวคาโดไทยถูกต้องไหมลูก
แตกต่างค่ะก็คือมันจะมีความมันแล้วก็แบบมัน
เนื้อมันจะนวลกว่า
มันจะนัวนัวกว่าค่ะพี่มด
อืม
แล้วไหนคือลำไยอันเนี้ยตอนนี้
อืม
ลำไยนี่ค่ะ
นี่ลำไยใหม่ล่าสุด
ฮะ
เดี๋ยวจะให้น้องทำให้นะคะ
นี่ เดี๋ยวเขากำลังปั่นสดให้แม่ไงคะ
เอาง่ายๆนะวันเนี้ยปกติแฟรนไชส์เนี่ย เอาเข้าจากออสเตรเลียนะให้กูไปซื้อที่ออสเตรเลียเลยหลายล้าน แต่วันเนี้ยคนที่ยังไม่มีอะไรจะทำนะฮะฟังดีๆแล้วอยากจะเปิดธุรกิจอันนี้คือธุรกิจใหม่ล่าสุดจริงๆนะ
ค่ะ
ห้าหมื่นบาทได้อะไรบ้าง
หรอ
ลดให้ห้าหมื่นค่ะจริงๆแฟรนไชส์เราเริ่มที่สี่แสนแต่ว่ามารายการพี่มดเราต้องมีส่วนลดให้เราก็เลย
อ่า
อืม
ลดให้ห้าหมื่นทุกแฟรนไชส์ค่ะ
อ
ทุกแฟรนืไชส์คือลด
ม
ห้าห้าคนแรกค่ะพี่มดห้าคนแรก
ห้าหมื่นบาท โอ้ให้ไปเถอะสิบคนลูกหนูอย่ากลัวได้เงินเนาะ
เออ
ได้ค่ะโอเคค่ะ
เออ
ช่วงเศรษฐกิจเอ๊ะเธออย่ามางกนะ
อืม ค่ะค่ะได้ค่ะ
เวลาทำบุญแล้วเธอต้องแบ่งปันให้คนอื่นเขามีมันมีกินนะมันยิ่งกว่าเธอไปนั่งไหว้พระ
ได้ค่ะได้ค่ะ โอเคค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะ
คุณมดดำขา
เออ
ของคุณแม่ด้วยนะคะใจเย็นๆนะคะทานลำไยนะ
ฮะ เข้าใจไหมหนู
ค่ะเข้าใจค่ะพี่มด
ไม่ใช่ไปนั่งไหว้พระไหว้พระพิฆเนศไหว้พญานาคกัน
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
หนูต้องไปทำให้คนอื่นเขามีกินมีใช้มันจะดีกว่า
ได้ค่ะพี่มด
ลดหมดไปค่ะกี่คนคะ
สิบคนค
อ่า
อ่ะสิบค
่ะ
น
นะสามารถวันนี้คือแฟรนไชส์ได้อะไรบ้าง
แฟรนไชส์ก็คือได้อุปกรณ์พร้อมเปิดเลยค่ะไม่รวมค่าก่อสร้างอย่างเดียวทุกอย่างเลยค่ะพี่มดตู้เย็นอ่าเคาน์เตอร์บาร์แล้วก็เครื่องทุกอย่างเลยค่ะ
หรอ ทุกอย่างเลย
อร่อยไหมคะพี่มด
อร่อยมากเลยมโนเนาะ
คุณมี่
นี่มโนกินไปสองแก้วแล้วอะ
คุณมี่
อุ้ย
จริง
ขอบคุณครับ
ลองชิมของฉันสิอร่อยมากเลย
ปกติพี่มดจะทานสตรอเบอรี่
ๆสตรอเบอรี่แต่อันนี้อร่อยมากลำไยเพราะฉะนั้นวันนี้คุณฟังนะฮะ แฟรนไชส์ คุณติดต่อจากรายการแฉบอกแฉเนี่ย
ค่ะ
สิบคนแรกลดไปเลยห้าหมื่นบาท
โอ้เลิศเลิศ
ใช่ค่ะ
ห้าหมื่นบาท
ค่ะพี่มด
คุณจะสามารถมันเรามีร้านอยู่แล้วใช่ไหมล่ะสามารถเปิดหน้าบ้านคุณได้เลยแต่ละจังหวัด
อ่าใช่ใช่ค่ะ
เนาะวันนี้เฉพาะวันนี้ลดห้าหมื่นบาทติดต่อได้ที่ไหนฮะ
อ่าสามารถสแกน ไลน์ แอดมาได้เลยนะคะหรือเข้าแอปเอ่อ
นี่เหลาปะ
คูมิแฟมิลี่ค่ะ
อืม
K O O M I F A M I L Y นะคะคูมิแฟมิลี่ค่ะ
หรือสแกนคิว
อืม
อาร์โค้ดกันได้เลยนะค
ใช่ค่ะ
ด้านล่างนั้นเลยค่ะสแกน
ะอืม
คิว อาร์ code ได้เลยง่ายกว่า
ตอนนี้มีกี่จังหวัดแล้วอะ
ตอนนี้ต่างจังหวัดมีสี่จังหวัดค่ะพี่มดแล้วก็ในกรุงเทพและปริมณฑลสิบเจ็ดจังหวัดเอ้ยสิบเจ็ดสาขาค่ะ
แน่นอนนะกูฟังดีๆนะวันนี้คือเอาไงเราไปซื้อตู้กว่าแสนกว่าบาทอยู่แล้ว
ค่ะ
วันนี้ คุณอยากจะมีธุรกิจคุณคิดว่ากี่เดือนคืนทุน
ประมาณ เก้าถึงสิบสองเดือนค่ะ
คือแต่มันก็จะได้เงินเลี้ยงของมันไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะถูกค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการันตีเก้าถึงสองเนี่ยคืนทุนอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่วันนี้คุณได้ธุรกิจของคุณคูมิแต่บางทีมันอาจจะเร็วกว่านั้นมันอยู่ที่ location ของคุณ
ใช่มันอยู่ที่ location แล้วก็ความใส่ใจด้วยอะกิ๊บต้องพูดตรงๆ คือซื้อไปก็แบบถ้าเกิดเราทำให้แบบอันอร่อยเหมือนตอนที่เรามาเรียนรู้เป็นเหมือน original อะค่ะ มันขายได้แน่นอน
เพราะคนชอบกินอยู่แล้วช่วงนี้
อืมอร่อย
ใช่ค่ะ
คนดูแลสุขภาพ
จริง
เพราะวันนี้มาทุกคนก็รู้จักกันหมดเลยทั้ง
healthy เธอ
อื
สตูเลยอะ
ใช่
ม
อืม
เนาะ
ถูก
อร่อยมาก
คุณ add ไลน์
มี
ใช่ใช่
เข้าไปนะ
ห้างใหญ่ๆแถวบ้านพระรามเก้า
ใช่ค่ะ
มีหมดเลย
ก็มี
ตรงรวมทรัพย์อะค่ะ
อืม
ตรงข้ามนี้ก็
ที่ไหน ขายดีมากใช่ไหมเขาบอกเอางี้สาวๆไปกินกันตลอดอ่ะอิมาโนหมดเดือนนึงอะไรกินกี่แก้วอ่ะ เออ
คุณกิฟต้องไปเปิดหน้าถ้
at คูมิแฟมิลี่นะฮะ
หน้าถ้ำนะคะถ้ำนาคา
คุณ at คูมิแฟมิลี่จริงๆคุณ add เข้าไปสิบท่านแรกรับไปก่อนลดส่วนลดก่อนห้าหมื่นบาทเนาะ
ค่ะได้ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวพักกันสักครู่จะกลับมาอีกครั้งฮะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แฉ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 สดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสด